หลังจากที่เราได้สร้าง เป็น part หลายๆ part มาแล้วนะครับ มาถึงบทบทที่ สิบ นี่เราก็จะทำการนำแต่ละ part ที่เราได้เคยสร้างไว้แล้วเนี่ยมาประกอบกันเป็น assembly นะครับ ในการเลือกก็เลือกเป็น new assembly แทนที่จะเลือกเป็น part นะครับ เราก็เลือก insert components นะครับ เราก็เลือก วันนี้เราจะทำตัวโต๊ะกันนะครับ เลือกฐานออกมาแล้วก็เลือกเสาออกมานะครับ จาก insert component หลังจากนั้นก็เลือกสองพื้นผิวนะครับ สองพื้นผิวเนี่ยเราก็กด control ค้างไว้หรือว่า shift ค้างไว้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็เลือก mate เป็น mate แบบ coincident นะครับ ก็คือให้มันติดกัน เลือกสองพื้นผิวเนี่ยคือด้านข้างนะครับของแต่ละ ทั้งเสากับตัวตัว ลิ่มที่จะติดเข้าไปในเสาเนี่ยนะครับ เพื่อให้ ช่องสี่เหลี่ยมของเสาที่เราจะทำการ ประกอบเนี่ยให้มันอยู่ตรงกันก่อน เนื่องจากว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องเลือกสองพื้นผิวนะครับ เลือกเป็น coincident นะครับ แต่ว่าคือถ้ากรณีถ้าเป็นวงกลมเนี่ยเราก็จะเลือกให้เป็น เอ่อ concentric ได้ก็คือร่วมศูนย์กันนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาสองเสาละ เลือก insert component ครับ เลือกเสาออกมาเป็นต้นที่สามนะครับทำเหมือนเดิมครับ คือ สองพื้นผิวเนี่ยเป็นพื้นผิวที่จะประกอบติดกัน เลือกเป็น mate coincident นะครับ เนี่ยมันติดกันไปหน่อย เราก็ลากให้มันกระเถิบออกมานะครับ เพื่อที่จะได้ เห็นอะไรชัดขึ้นนะครับ สำหรับถ้าทาง toolbar ทางด้านซ้ายขึ้นเป็น mate อยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้อง กด control หรือว่า shift ค้างไว้นะครับ กรณีที่มันไม่มีเนี่ยเราถึงจะจำเป็นจะต้องเลือก control กับ shift หรือว่า shift ค้างไว้เพื่อให้มันเลือกสองพื้นผิวได้ เสา Insert Component เป็นเสาต้นสุดท้ายครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เลือกพื้นผิวด้านข้าง เลือกเมท หลังจากนั้นก็เป็นพื้นผิวด้านล่างนะครับ หรือใครจะใช้ด้านข้างกับด้านขวาหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เพียงแต่ที่ไม่ใช่ด้านที่จะต้องประกบติดกัน เพราะด้านที่ประกบติดกันเนี่ยจะต้องไว้ด้านสุดท้าย แล้วเสาจะเลื่อนเข้ามาติดเองแบบนี้นะครับ ก็จะได้ตัวค้ำด้านล่างกับเสาโต๊ะมาเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็เลือกพื้นโต๊ะด้านบนครับ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ เลื่อนให้มันไปอยู่ด้านบนนิดนึง จัดมุมมองนะครับ เพื่อให้เออสะดวกต่อการที่จะทำการเมท เลือกที่วงกลมนะครับ กด Ctrl ค้างแล้วก็เลือกสองวงนะครับ เลือกเป็น mate เป็นแบบเอ่อ concentric นะครับ อย่าอย่าเพิ่งเลือกเป็น เอ่อ coincident นะครับ เพราะว่ามันจะติดกันแล้วก็จะทำให้การเลื่อนการ จัดตำแหน่งของรูต่ออื่นๆเนี่ยลำบากขึ้นไปด้วยนะครับ เลือกเป็น concentric ทั้งสี่รูนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ออกมาก็จะตรงกันหมดทั้งสี่รูแล้ว หลังจากนั้นเราจะทำการเลื่อนให้มันเข้าไปติดกันนะครับ ก็เลื่อน เลือกตรงส่วนที่ยื่นออกมานะครับ กับรูเจาะที่ด้านบนพื้นที่เราได้เจาะไว้แล้วนะครับ เลือกส่วนบริเวณนี้ เลือกเมทโอ้โอ เหมือนจะเลือกผิดไปหน่อยนะครับ จริงเราต้องเลือกพื้นผิวด้านล่างนะครับ เป็นพื้นผิวก็ได้นะครับ ที่มันจะให้มันลงมาติดกัน ก็เลือกพื้นผิวนี้กับพื้นผิว ช่วง รอยต่อของเสานะครับแล้วก็เลือกเป็น ตัวแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยสี่เสาเนี่ยเราทำครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าทั้งสี่เสาเนี่ยเกิดการรวมศูนย์กันแล้วเรียบร้อย ก็ mate coincident ครั้งเดียวก็จบ